สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลอ้อนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ก็ต้องมีรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับคันนี้เป็นรถตู้สุดพรีเมียมสุดหรูหรา และยังแต่งเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้านะคะ ออปชั่นจัดเต็มได้ประตูไฟฟ้า สาม บาน ติดตั้งบันไดไฟฟ้านะคะ และคันนี้เลขไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นมีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ และก่อนอื่นเราไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็น Hyundai Staria นะคะ สองจุดสอง เอส อี แอล มาในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวรถเป็นสีดำสีสวยมากๆนะคะ ภายในเป็นสีเบจนะคะ ยังแต่งเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้าสุดหรูหรานะคะ ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้ง สาม บานเลยนะคะ ติดตั้งบันไดไฟฟ้าและได้จอเพดานมาให้แล้วนะคะ ออปชั่นเขาครบครันมากๆ สำหรับ Staria นะคะ ได้กล้องรอบคันนะคะ และเลขไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้น มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ และวันนี้ร้านไลออนคาร์เรามาจัดให้ในราคาสุดพิเศษ ราคาเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ และออปชั่นภายนอกภายในตัวรถจะเป็นยังไงมาชมกันเลยค่ะ และสำหรับ Hyundai Staria คันนี้นะคะ เขาโฉบเฉี่ยวดูมีสไตล์มากเลยนะคะ ได้กล้องรอบคันนะคะ มีโลโก้ตัว H ใหญ่ๆอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำ มีเซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะ และตรงนี้เขาจะได้เป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ แบบ แอล อี ดี เวลาติดเขาจะติดยาวขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าก็ดูมีสไตล์โฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ และสำหรับ Hyundai Staria คันนี้นะคะ เขาเป็นสีดำ สีนี้บอกเลยว่าเป็นสียอดฮิตยอดนิยมมากๆนะคะ เป็นสีที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับสีดำ ริ้วรอยการใช้งานนี้แทบว่าน้อยมากๆนะคะ เก้าสิ สิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะคะ และสำหรับล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ เฉพาะรุ่น เอส อี แอล เท่านั้นนะคะ ดูสวยมากๆนะคะ และยังได้ยางใหม่ของโยโกฮาม่านะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ใช้กันได้อีกยาวๆนะคะ สำหรับเบ้าโช้คซุ้มล้อนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ สวยสะอาดมากๆนะคะ ไม่มีคราบสนิมแต่อย่างใดเลยนะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างอยู่ตรงนี้นะคะ และมียังมีกล้องรอบคันนะคะ และเขายังมีระบบ บี เอส เอ็ม นะคะ จุดเตือนจุดอับสายตาอยู่ที่ข้างกระจกแบบนี้เลยนะคะ และยังได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้ง สาม บานเลยนะคะ ให้ดูกันเลย และยังติดตั้งชายบันไดไฟฟ้าสามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายมากๆนะคะ ภายในเป็นสีเบจนะคะ แต่งเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้าสุดหรูหรานะคะ เบาะปรับไฟฟ้านี้นะคะ เขายังสามารถนวดได้ด้วยนะคะ ปรับร้อนเย็นได้ต่างๆเลยนะคะ โห ออปชั่นเขานี่จัดเต็มมากๆนะคะ และในส่วนของด้านท้าย โห เห็นไหมคะ ไฟท้ายดวงใหญ่ๆ ยาวแบบนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่า Parametric Pixel นะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์หลังนะคะ กล้องมองหลังนะคะ และสำหรับ Staria นะคะ เขายังได้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ เปิดปิดง่ายมากๆนะคะ สำหรับ Staria นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ชมกันเลยนะคะ และสำหรับคานด้านหลังนะคะ เราให้ชมกันเลยนะคะ น็อตเดิมตะเข็บเดิมไม่มีขันไม่มีขยับกันเลยนะคะ เรารับประกันเลยนะคะว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดลูกค้าได้รถไปมั่นใจได้เลย ว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ และภายในนี่เลยบอกเลยว่า สวยมากเป็นสีเบจนะคะ สีสวยสีสะอาดตามากๆนะคะ และสำหรับเบาะแถวที่สามนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งานก็สามารถ ลากขึ้นไปแบบนี้ สามารถวางของวางสัมภาระได้อีกเยอะแน่นอนนะคะ และสำหรับออปชั่นภายในตัวรถจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในของรถ Hyundai Staria คันนี้นะคะ มาพร้อมกุญแจแบบนี้เลย โหดูล้ำมากๆนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกและกดปุ่ม Push Start แบบนี้ได้เลย ง่ายมากๆนะคะ และยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างกันเลยนะคะ เบาะด้านข้างนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ ปีกเบาะยังแน่นยังตึงอยู่เลยนะคะ และในส่วนของแผงประตูนะคะ เป็นสีดำนะคะ และในส่วนของกระจกนะคะ นี่เลยค่ะ เขาเป็นแบบกว้างนะคะ เออเวลาขับขี่นะคะ เขาจะแบบทำให้ ทัศนวิสัยในการขับขี่นี้ดีเลิศมากๆเลยค่ะ ในส่วนของกระจกที่เขาเป็นบานกว้างแบบนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ ริ้วรอยการใช้งานนี่แทบไม่มีนะคะ ดูเลี่ยมดูสะอาดตามากๆนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดเลยนะคะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอระบบสัมผัส ออปชันมีเดียมาให้ครบครันมากๆนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ชมเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ นี่เลยค่ะ ปรับแอร์จากด้านหลังนะคะ ก็สามารถปรับได้จากทางนี้หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ออปชันมีเดียมาให้ครบครัน แอร์ดิจิตอลนะคะ และคันนี้เขายังมี Park Sensor นะคะ นี่มีระบบกล้องมองหลังกล้องรอบคันนะคะ นี่เลย เขาสะท้อนให้ตรงหน้าจอแบบนี้ได้เลย และยังได้ระบบ Wireless Charger นะคะ ลูกค้าสามารถเอามือถือชาร์จโทรศัพท์ไปด้วยได้เลยนะคะ ครบครันมากๆนะคะ เกียร์เขาก็จะได้เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบระบบปุ่มกดแล้วนั่นเองนะคะ และมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ช่อง Power Outlet มาให้ครบครันมากๆนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้เลขไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีประวัติดูแลศูนย์นะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ เปลี่ยนโหมดต่างๆได้นะคะ และยังได้ระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ เตือนออกนอกเลนนะคะ และคันนี้ยังได้ระบบ Push Start นะคะ มีเบรกมือไฟฟ้ากันลื่นไถลนะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ และนะคะยังมีคู่มือการใช้งานมาให้นะคะ คู่มือเล่มหนามากนะคะ และมี book service นะคะ คันนี้นะคะเขามีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ ลูกค้าได้รถไปมั่นใจได้เลย ว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ และเขายังมี warranty เหลือจากศูนย์นะคะ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรอีกด้วยนะคะ ใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นี่เลย ยังได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะ ติดตั้งบันไดไฟฟ้านะคะ สามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายมากๆนะคะ และประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ก็สามารถนะคะเปิดปิดได้จากตรงด้านข้างประตูได้อีกหนึ่งจุดนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับ Hyundai Staria คันนี้นะคะ เวลาขึ้นก็สบายมากๆนะคะ นี่เลยเขายังมาพร้อมมาพร้อมเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้าสุดหรูหรานะคะ สามารถปรับได้จากด้านด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ มีระบบอุ่นเบาะร้อนเย็นนะคะ มีระบบนวดนะคะโหออปชั่นให้ครบครันและยังได้เสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ เสียบโทรศัพท์ไปด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ แอร์นะคะเขาก็มีให้ทั้งหมด สาม ตอนนะคะ ไปไหนเดินทางนี้แบบว่าแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนสำหรับ Hyundai นะคะ ฝ้าเพดานนะคะใสสะอาดไม่มีร่องรอยนะคะ ปากกาหรือยันใดๆเลยนะคะ และนี่เขายังมีจอเพดานมาให้นะคะ ออปชั่นมีเดียมาให้ครบครันเลยนะคะ และสำหรับจอเพดานนะคะออปชั่นมีเดียมาให้ครบครันเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อ YouTube เชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ลูกค้าจะดูอะไรได้หมดเลยนะคะ ดู YouTube นะคะ ฟังเพลง มีให้ครบครันมากๆนะคะสำหรับ Staria คันนี้นะคะ และสำหรับห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหน้านะคะน็อตเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ถือว่าใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ และคันนี้เขายังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันสองร้อย ซีซีนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ เครื่องยนต์ใสสะอาดมากๆนะคะสำหรับคันนี้ และอย่างที่บอกนะคะ วันนี้นะคะเรามาจัดให้ในราคาสุดพิเศษมากๆนะคะสำหรับคันนี้ราคาเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ยังอยู่ในวารันตีศูนย์นะคะ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ใช้ได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดนะคะ ก็ฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน และสำหรับลูกค้าคนไหนที่จัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ สองหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนนานสูงสุดถึง เจ็ด ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมร้านนะคะ เข้ามาดูรถนะคะ เลือกซื้อรถมาได้เลยนะคะ ร้านเราเปิดทุกวันเลยนะคะ ต้อง ร้านเราเปิดทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชมรถที่ร้านเราได้ทุกวันนะคะ ร้านเราก็หาง่ายมากๆนะคะ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง ห้า นาทีนะคะ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่มาไม่ถูกนะคะ สามารถ search ใน Google Map เป็นภาษาไทยคำว่าไลออนคาร์รถมือสองนะคะ ตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากโทรเข้ามาหาเราก่อนนะคะ สอบถามเรานะคะ เรามีบริการลูกค้าทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ YouTube TikTok นะคะ หรือเว็บไซต์นะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาหาเรา หรือทักเข้ามาหาเราได้ทุกช่องทางเลย หรือจะวิดีโอคอลดูรถกับเราก็ได้นะคะ ทุกซอกทุกมุมได้เช่นกันเลยนะคะ และสำหรับนะคะ ก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ เราจะมีการทำความสะอาด ล้างขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบรถทุกครั้ง ลูกค้าได้รถไปมั่นใจได้เลยว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนอ้อและสำหรับลูกค้าที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านนะคะ เราก็มีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านและที่ทำงานเลย และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่านลูกค้าไม่สะดวกมารับรถอีก เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกัน ซื้อรถร้านเรามีแต่คำว่าฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะ และสำหรับวันนี้ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ